สวัสดีค่ะเพื่อนชาวลัคนามิถุนและชาวราศีมิถุนคลิปนี้ทำนายในช่วงวันที่ 18 กันยายน ถึงวันที่ 17 ตุลาคม 2567 ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเน้นลัคนาก่อนนะคะ ส่วนใครจะดูตามราศีมิถุนก็คือ ท่านที่เกิด 14 มิถุนายนถึง 14 กรกฎาคมค่ะ การอ่านเป็นการอ่านภาพรวมมิถุนทั่วโลกมาปนกันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาขอพลังงานภาพรวม พลังงานชีวิตของชาวมิถุนจะเป็นยังไงในช่วง 1 เดือน 18 กันยาถึง 17 ตุลาคมนะคะ พรานบุญจับนางมโนรา นางกวักรจนาสังทอง พระแม่โพธิ์ศพแล้วก็โอ้พระลักษมี วิถีชีวิตโดยทั่วๆไปต้นร้ายปลายดีต้องบอกแบบนี้เนี่ยสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุน ช่วง กลางเดือนกันยาอาจจะมีเรื่องการติดขัดนะคะไม่ว่าจะเป็นสภาพทางการเงินหรือการใช้ชีวิตในเรื่องราวต่างๆ มักจะมีอุปสรรคมีปัญหาเกิดขึ้น มีพันธนาการบางอย่างทำให้เราขยับเขยื้อนอะไรได้ช้า ถ้าเป็นเรื่องการงานก็อาจจะมีเหตุให้ล่าช้า ให้ชะลอตัว ให้ติดขัด ให้ต้องแก้ปัญหา การเงินก็หมายถึงเรื่องค่าใช้จ่ายที่จะต้องจ่ายออกไปเยอะ หรือว่ามีปัญหาหนี้สินหรืออะไรพวกนี้นะคะ แต่ว่าฟังแล้วอย่าเพิ่งตกใจ เพราะว่ามันสักแค่ประมาณ 1 สัปดาห์นะคะ ก็คือช่วงกลางๆเดือนกันยายน แต่ถ้าผ่านพ้น ไปช่วงปลายๆกันยาจะเริ่มดีแล้ว โดยเฉพาะไปหาต้นตุลาแล้วก็ไปหากลางตุลาจะดีมากนะคะ รุ่งโรจน์รุ่งเรือง ชีวิตจะเริ่มขยับไปในทางที่ดีขึ้น ปัญหาหนี้สินปัญหา การใช้ชีวิตที่มันติดขัดทุกอย่างมันจะถูก แก้ไขออกไป การงานก็จะเริ่มขยับขยาย การงานก็จะเริ่มเดินหน้าได้ ใช้ชีวิตได้สะดวกสบายขึ้น แถมมีโชคมีลาภเข้ามาโดยเฉพาะช่วงเดือนตุลานะคะ อันนี้เราดูกลางกันยาไปถึงกลางตุลาเนาะ เข้าสู่ช่วงเดือนตุลาเนี่ยเป็นช่วงมหาโชคของคุณนะคะ ทั้งโชคลาภทางด้านการเงิน ทั้งทางด้านการงาน มีคนรัก มีคนชื่นชู มีคนให้เกียรติ มีคนสนับสนุน มีคนพูดถึงในแง่ดี มีโชคมีลาภหน้าที่การงานประสบความสำเร็จโชคลาภเงินทองแบบมหาศาลมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะคะ ช่วงกลางๆกันยาอาจจะอึดอัดหน่อย ต้องอดทนนะ ค่าใช้จ่ายเยอะ ถ้าเป็นเรื่องการเงินเนาะ ค่าใช้จ่ายเยอะ ปัญหาหนี้ทรงหนี้สินนู่นนี่นะคะ หรือว่าการงานก็จะติดติดขัดขัดบ้าง ล่าช้าบ้างอะไรบ้าง แต่ว่าปลายกันยาไปจนถึงตุลาต้นตุลาแล้วก็กลางตุลานี่คือดีมาก มีโชคมีลาภเข้ามา อุดมสมบูรณ์อู้ฟู่ร่ำรวยนะคะ มีกินมีใช้เงินทองไหลมาเทมา ไม่รู้จะมาจากทางไหนแต่มันจะมาในช่วงกลางๆกันยายนนี้อาจจะมีติดขัดอะไร ขอให้อดทนหน่อยนะคะ ขอให้อดทนแล้วก็เรื่องการเงินเนี่ย ขอให้วางแผนให้ดีๆ เพราะว่าเป็นไพ่พรานบุญกับนางมโนรา อันนี้ต้องจัดการวางแผนทางการเงินให้ดีๆอันนี้เรามาขยายที่ไพ่ยิปซีนะคะ ช่วงวันที่ 18 กันยาถึง 17 ตุลามิถุนจะเป็นยังไงบ้างการงานนะคะ นั่นไงไพ่โชคลาภมาไพ่การเงินมาความอุดมสมบูรณ์อะ มาเต็มนะคะมีคนรักมีคนสนับสนุนอ๋อใครที่มีปัญหาเรื่องความรักชาวมิถุนที่มีปัญหาเรื่องความรักไม่ว่าคุณจะโสดหรือคุณจะมีคู่ก็ตามช่วงกลางกันยาระวังปัญหาของความรักนะคะความรักทำให้คุณกลุ้มใจไพ่ตรงนี้บอกว่ามีเรื่องกลุ้มใจเรื่องความรัก มีเรื่องถูกบังคับจิตใจมีเรื่องที่ เหมือนกับว่าไม่ได้ดั่งใจฝืนใจรันทดใจหดหู่ใจอะไรก็ว่าไปใครที่มีปัญหาความรักคุณต้องอดทนให้ผ่านพ้นช่วงกลางกันยาไปให้ได้จากนั้นมีแต่โชคมีแต่ลาภเข้ามาเลยไม่ว่าจะเป็นการเงินการงานหรือว่าความรักนะคะอันนี้ไพ่การงานสามารถสะสางปัญหาได้แก้ปัญหาได้เห็นไหมพอการงานของคุณออกมาแบบเนี้ย เนี่ย แล้วมันจะได้รับทรัพย์ก้อนโตมาเนี่ย คุณจะได้เงินก้อนคุณจะได้ค่าตอบแทนหรือได้อะไรก็ตามที่มันเป็นของมีค่าเป็นของล้ำค่าปัญหาคลี่คลายได้ค่ะปัญหาขจัดได้ล่าช้าติดขัดอะไรก็ขอให้อดทนนะคะเพราะว่าสุดท้ายแล้วคุณจัดการได้หมดเลยแล้วมันจะ มีรางวัลชีวิตตอบแทนกลับมาเป็นรางวัลที่ยิ่งใหญ่ด้วยนะคะการเงินนะคะเห็นไหมล่ะ รับทรัพย์ เชื่อเถอะรับทรัพย์รับทรัพย์โอ้การเงินการเงินน่าสนใจละ ค่าใช้จ่ายเยอะ ระวังถูกหลอก ระวังถูกหลอกถูกต้มตุ๋นหลอกลวงนะคะเรื่องการเงินนะมีเหตุทะเลาะเรื่องการเงินกับคนอื่นมีค่าใช้จ่ายที่ มันหลีกเลี่ยงไม่ได้จ่ายเยอะจ่ายกระหน่ำมากหมดเงินไปกับสุขภาพ ด้วยหมดเงินไปกับยานพาหนะหมดเงินไปกับการเดินทางแล้วก็หมดเงินไปกับการเริ่มต้นลงทุนอะไรใหม่ๆในด้านการทำงานแต่ มีเงินหมุนเวียนค่ะมีเงินหมุนเวียนมีเข้ามีออกมีเงินใช้จ่ายนะคะเห็นไหมเข้าสู่ปลายกันยา จะกลายเป็นว่ามีเงินหมุนเข้ามามีเงินเก็บมีเงินออมเข้ามาจากการเริ่มต้นทำอะไรหรือจากความสำเร็จอะไรบางอย่างแล้วก็สุดท้ายมันจะเป็นเงินก้อนโตนะดูสิมีแต่ไพ่โชคลาภทั้งนั้นเลยนะคะนี่ รวมสมบูรณ์แน่นอนมีพระแม่ลักษมีมาปิดท้ายให้แบบเนี้ยนะคะ8เหรียญไม่ใช่น้อยๆนะคะมีเงินเก็บมีเงินถุงเงินถังมีเงินสำรองมีเงินเข้ามาให้คุณได้ ฝากเข้าบัญชีอะไรประมาณเนี้ย เนี่ย มีสิ่งที่สูญไปแล้วคุณจะได้คืนมา มีสิ่งที่คุณต้องสูญเสียไปแน่ๆนะคะ กับไพ่ใบแรกพรานบุญมโนราต้องสูญเสียอะไรบางอย่างไปแบบที่ขัดใจเราแบบที่ไม่ได้ดั่งใจเราเดี๋ยวเราจะได้กลับคืนมาแล้วก็ได้กลับคืนมาเยอะด้วยนะคะในด้านการเงินเนาะการงานการเงินต่อไปความรักนะคะ ช่วงแรกๆอ่ะมันจะมีปัญหากลัดกลุ้มสุมซวงนะคะปัญหาร้อนใจหรือว่าปัญหาอะไรต้องแก้ไขต้องเคลียร์ให้จบหลังจากนั้นมาจะมีข่าวดีนะคะไพ่ธาตุไฟทั้งนั้นเลยเราดำเนินชีวิตไปเรื่อยๆอย่าเพิ่งไปเรียกร้องมันนะคะอย่าเพิ่งไปเรียกร้องมันช่วงนี้เอาการงานเอาการเงินให้สบายก่อนเดี๋ยวรักดีๆตามมาช่วงนี้เรียกร้องไปมันก็จะได้คู่ที่ มาเขาเรียกอะไรคู่ที่มาคอยจับจ้องจับผิดกันเปล่าๆนะคะมันไม่ได้อยู่บนพื้นฐานที่ว่าจะไปด้วยความรู้สึกแต่มันมาเพราะความบังคับมาเพราะสถานการณ์บังคับจำเป็นที่ต้องคุยด้วยจำเป็นที่ต้องคบกันเพื่อผลประโยชน์หรือเพื่ออะไรประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นก็ปล่อยผ่านไปก่อนเรื่องความรักนะคะ นะคะเดี๋ยวความรักดีๆตามมาเอาจริง ใช้ชีวิตโสดหรือไม่ว่าคุณจะมีคู่หรือคุณจะยังไม่มีคู่นะคะนะช่วงนี้ใช้ชีวิตให้ตัวเองมีความสุขที่สุดแล้วโฟกัสที่งานกับเงินกับหน้าที่ของเราอะทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะคะไพ่วันนี้เขาไม่ค่อยสนใจเรื่องความรักหรอกเขาสนใจวิถีชีวิตของตัวเองเอาให้ตัวเองมีความสุขเป็นมีพื้นฐานที่ดีที่แข็งแกร่งที่มั่นคงก่อนแล้วอะไรจะตามมาทั้งเงินทั้งความรักดูสิหนึ่งเหรียญมาประกบกับหนึ่งถ้วยอะ ความรักดีๆมาพร้อมกับทรัพย์สินเงินทองเดี๋ยวก็จะตามมาได้เจอแน่นอน ได้เจอแน่นอนแต่เราจะเจอก็ต่อเมื่อเราไม่วิ่งตามหามัน ยิ่งวิ่งตามยิ่งเหนื่อย ยิ่งตามหายิ่งไกลออกไปดูสิ ยิ่งตามหายิ่งไกลออกไปแต่ถ้าเราหยุดเมื่อไหร่มันวิ่งมาหาเราเองเดี๋ยวได้เจอค่ะเดี๋ยวได้เจอ ตอนนี้อยู่ใช้ชีวิตตัวเองให้มีความสุขก่อนทำตัวเองให้มีความสุขที่สุดนะคะ เมื่อกี้ยังไม่ได้ดูในกรณีรักสามเศร้าเนาะลืมไปเดี๋ยวจะดูรักสามเศร้าให้นะคะว่าเป็นยังไงเนาะ โอ้ <laughs> เนี่ยรักสามเศร้าก็เหมือนกันเหมือนคนที่มีคู่กับคนโสดเมื่อกี้เลยคือยังไม่ต้องไปตัดสินใจเลยยังไม่ต้องไปใส่ใจอะไรอยู่ในฐานที่ตั้งของตัวเราเองอยู่กับตัวเองให้มากๆนะคะอยู่กับตัวเองให้มากๆรักสามเศร้าชาวมิถุน เนี่ยค่ะอยู่กับตัวเองให้มากๆใส่ใจตัวเองแล้วก็รักตัวเองอย่าไปคิดถึงเขาให้มากไม่ว่าเขาหรือคนที่3ก็ตามหรือคุณที่เข้ามาฟังอยู่คุณจะเป็นคนที่1คนที่2หรือคนที่3ก็ตามนะคะไพ่ออกมาว่าอะไรที่มันใช่เดี๋ยวมันใช่อะไรที่ไม่ใช่เดี๋ยวถูกกีดกันออกไปนะคะอะไรที่ใช่เดี๋ยวก็ใช่อะไรที่ไม่ใช่รั้งแค่ไหนก็ไม่อยู่ นะ อะไรที่ใช่เดี๋ยวก็ใช่ <laughs> รจนาสังทองต่อให้สวมหน้ากากต่อให้หนีไปไหนนะคะ ก็เจอกันอยู่ดีถ้าคนที่ใช่นะอันเนี้ยก็เหมือนกันกรณีของรักสามเศร้า ตั้งมั่นอยู่ในสถานอยู่ในที่ตั้งของตัวเองคุณอาจจะอยากเด็ดขาดคุณอาจจะอยากจบไม่อยากเรื้อรังอีกต่อไปหรืออะไรก็ตามแต่ด้วยไพ่ใบแรกมันยังทำอะไรไม่ได้สถานการณ์มันยังคงที่คงระดับอยู่แบบนี้ยังไม่มีการว่าจะ อะไรยังไงต่อให้มาพูดคุยมาเคลียร์กันอะไรมันก็เหมือนกับว่าสายใยมันยังไม่ขาดเรื่องราวความผูกพันมันยังไม่ขาดมันก็จะยังโยงกันอยู่แบบนี้เพราะฉะนั้นอยู่ที่ใครที่มันนะคะคิดถึงเศร้าเหงามันมีแน่นอนความกลุ้มใจมีแน่นอนอาการนอนไม่หลับอาการเครียดอาการคิดมากมีแน่นอนนะแต่ไพ่บอกว่าสุดท้ายแล้วอะ อะไรที่ใช่มันก็ใช่ ในช่วงนี้อยู่กับตัวเองรักตัวเองให้มากๆ ใช้ชีวิต ของตัวเองของเราเองให้มีความสุขทำงาน หาเงิน หาเงินทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ความรักเนี่ยเป็นอะไรที่มัน out of control เนาะมันเขาเรียกอะไรอ่ะมันอยู่เหนือการควบคุมของเรา เพราะมันไม่ได้มีแค่ตัวเราที่จะมาบังคับได้ มันเกี่ยวกับอีกคนนึงกับอีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ยทำจิตใจให้เข้มแข็งทำจิตใจให้มั่นคง แล้วก็อยู่กับตัวเองให้มากๆรักตัวเองให้มากๆ เดี๋ยวอะไรอะไรมันก็จะดีขึ้นนะคะ เมื่อถึงเวลาเดี๋ยวมันก็จะเคลียร์ออกนะสำหรับรักสามเศร้านะคะ คราวนี้มาขอดูเลขนำโชคหน่อย เลขนำโชคไม่ได้หมายความว่า คุณจะต้องเอาเลขนี้ไปซื้อลอตเตอรี่นะ <laughs> หมายถึงว่าให้เอาเลขเหล่านี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันในด้านต่างๆนะคะ ขอเลขนำโชค เคล็ดลับเสริมดวง การทำบุญเสริมดวงให้กับชาวมิถุนเกี่ยวกับเรื่องงานก่อนนะคะ ทำบุญก่อนเลยไพ่นรกไพ่เจ้ากรรมนายเวรไพ่เจ้ากรรมนายเวรไพ่นรกไพ่สัมภเวสีเนี่ยค่ะต้องไปทำบุญนะโดยเฉพาะคนที่มีปัญหาเรื่องความรัก ติดบ่วงความรักมีปัญหารักสามเศร้านี่ไพ่รักสามเศร้านะ คะติดบ่วงความรักมีปัญหารักสามเศร้าอยู่ตอนเนี้ย ให้ไปทำบุญ เขาเรียกอะไรกรวดน้ำแผ่อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรแต่คุณอย่าลืมให้ตัวเองก่อนอันดับแรกไพ่ขึ้นมาผู้อ่านมีความรู้สึกว่าคุณอย่าลืมรักตัวเองเพราะฉะนั้นเวลาที่เราทำบุญเราอย่ากรวดให้แต่คนอื่นเราอย่าแผ่ให้แต่คนอื่นต้องแผ่ให้ตัวเองก่อนอันดับแรกเราต้องแข็งแกร่งก่อนเราถึงจะแผ่ไปถึงคนอื่นได้เพราะฉะนั้นเวลาทำบุญ อุทิศให้ตัวเองก่อนอุทิศให้เทวดาประจำตัวของตัวเองก่อนแล้วค่อยเผื่อแผ่ไปหาเจ้ากรรมนายเวรอย่าให้เจ้ากรรมนายเวรเป็นอันดับแรก ให้ตัวเองให้ตัวเราเป็นอันดับแรกนะคะแล้วก็อุทิศไปนะคะเจ้ากรรมนายเวร เน้นๆไปเลยคุณมีปัญหาเรื่องการงานคุณอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรทางด้านการงานที่ทำให้การงานของข้าพเจ้าติดขัดส่งอะไรก็ไม่ผ่านทำงานก็ไม่รุ่งเรืองเลื่อนขั้นอะไรก็ไม่ได้สักทีนู่นนี่ เล่าไปให้ละเอียดหรือคุณรู้สึกว่าคุณทุกข์เรื่องความรักอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรด้านความรักที่ข้าพเจ้าอาจจะเคยไปแย่งชิงของรักของท่านมาตั้งแต่ชาติก่อนหรืออะไรก็ว่าไปนะคะอธิษฐานได้ตามความคิดของเราเลยนะคะภาษาบ้านๆเราเนี่ยแหละนะ อันนี้ทำบุญก่อนนะคะยังไม่ได้รู้สึกว่าจะเป็นเลขนำโชคนะ ทำบุญก่อนเปิดดวงก่อน เลข7เนี่ยไพ่รักซ้อนขึ้นมาเนี่ยอยากหลุดพ้นจากรักสามเศร้าเร็วๆทำบุญนะคะแล้วก็ทำจิตใจให้สบาย ใบเดิมอีกแล้ว หมายเลข8หมายเลข9เป็นเลขนำโชคทางด้านการงานนะคะโดยเฉพาะเลข8นะนำโชคทางด้านการงาน รองลงมาก็จะเป็นเลข9นะคะต่อไปขอเลขนำโชคเคล็ดลับเสริมดวงโอ้ใบนี้ขึ้นมาอย่าลืมทำบุญถ้าคุณมีความเชื่อนะถ้าใครที่ไม่มีความเชื่ออะไรเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ข้ามตรงนี้ไปเลยนะคะเจ้าที่ที่ทำงานของคุณนะบางทีคุณอาจจะเพิกเฉยละเลยอิกนอท่านสักหน่อยนึง น้ำเปล่าผลไม้ถั่วทั้งหลายถั่วเขียวถั่วเหลืองถั่วแดงถั่วดำถั่วลิสงถั่วทั้งหลายถั่วนั่นแหละที่สุกแล้วนะเอาที่ต้มสุกแล้วนะ นะคะใส่ถ้วยเล็กๆเล็กๆสัก5ถ้วยถั่วดำ1ถ้วยถั่วแดง1ถ้วยถั่วลิสง1ถ้วยถั่วเขียว1ถ้วยถั่วเหลือง1ถ้วยอะไรเงี้ย แล้วก็น้ำเปล่านะคะ เป็นขวดก็ได้เป็นแก้วก็ได้ใส่เทใส่แก้วอะไรก็ได้1แก้ว5แก้ว9แก้วได้หมดเลยแล้วก็ไปเลี้ยงถวายเจ้าที่เล็กๆถ้าหากว่า มีศาลพระภูมิหรืออะไรเงี้ยก็สามารถตั้งถวายได้ นะคะหรือถ้าคุณหาไม่เจอสถานที่ทำงานอาจจะเป็นออฟฟิศใหญ่โตนู่นนี่ก็หาที่เหมาะๆโล่งๆที่คุณพอที่จะไม่รบกวน สถานที่ของที่ทำงานของคุณอะหรืออาจจะ ที่สุดเลยมันหาไม่ได้จริงๆห้องทำงานของเรานั่นแหละจุดธูป9ดอกบอกเจ้าที่นะคะขอให้ท่านช่วยให้การงานของเราเจริญรุ่งเรืองแล้วก็หายติดขัดสักทีอะไรประมาณเนี้ยนะลองดูนะคะไม่เสียหายแต่ถ้าคุณรู้สึกว่ามันลำบากหรือไม่สามารถทำได้ก็ไม่เป็นไรก็เราก็ไปทำบุญอย่างอื่นแล้วก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้าที่เจ้าทาง ที่ทำงานของคุณแค่นั้นก็ได้เช่นกันเอาตามสะดวกนะคะเอาตามสะดวก เรื่องการเงิน ไพ่ขึ้นทำบุญตลอดเลยเห็นไหมทำบุญได้หลายอย่างเลยใบนี้นะคะ สวดมนต์อยู่ที่บ้านนั่งสมาธิ นะคะหรือทำบุญเกี่ยวกับตำราหนังสือ พิมพ์หนังสือทำแจกตามวัดพิมพ์หรือไม่ก็ซื้อหนังสือไปแจกตามโรงเรียน ก็ได้นะคะ เลขนำโชคการเงินคือเลข3เลข5เลข7ไม่ได้หมายความว่าจะต้องไปซื้อเลขนี้นะแต่หมายความว่าให้เอาพยายามเอามีตัวเลขพวกนี้ไปใช้ให้ในชีวิตประจำวันที่เกี่ยวข้องกับด้านการเงินของคุณเช่นเวลาคุณจะไปทำบุญคุณอาจจะลงท้ายด้วย5 105 บาทสมทบทุนช่วยสร้าง อาคารสถานที่ที่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณชนโรงเรียนโรงพยาบาลวัดวาอารามสถานที่ปฏิบัติธรรมได้หมดเลยนะคะแต่ขอให้เป็นที่ที่เขาเดือดร้อนที่ที่เขาขาดแคลนจริงๆที่ไหนที่อู้ฟู่อยู่แล้วก็มันก็อาจจะได้ประโยชน์น้อยไปหน่อยแต่ถ้าเราไปที่ที่เขาขาดแคลนจริงๆคืออานิสงส์มันก็แบบเขาเดือดร้อนจริงๆอะไรเงี้ยแล้วเราไปช่วยเขาเนี่ยเราก็จะได้บุญแรงอะไรอย่างนี้เนาะเดี๋ยวการเงินของคุณก็จะไหลมาเทมามีเงินเก็บมีโอ้โหหอบเต็มแขนหอบเต็มกระบุงเต็มแขนเลยฝังไว้อีกฝังดินไว้อีก <laughs> นะคะแล้วก็เริ่มผลิดอกออกผลมาการเงินก็จะอู้ฟู่สะพัดเฟื่องฟูรุ่งเรืองดูสิดูสินี่สองใบนี้ร่ำรวยมากมิถุนจะ เป็นคนที่จะมีเงินมีทรัพย์นะในช่วงตุลาคมเนี่ยนะคะต่อไปเรื่องความรัก ใช้อะไรที่มันมีหมายเลข6นะคะ เกี่ยวกับเสริมดวงเรื่องความรักเนาะความรักของคุณน่าจะเจอจากวงจรการทำงานกับการท่องเที่ยวเดินทางนะคะ หรือบางคนอาจจะเจอ พัฒนามาจากความสัมพันธ์แบบเพื่อนรู้จักกันมาก่อนแล้ว แล้วก็เอ๊ะเมื่อก่อนไม่เคยคิดอะไรนะ ช่วงนี้รู้สึกว่าแบบสนใจกันขึ้นมาอะไรประมาณนี้ก็เป็นไปได้นะคะ ไอเทมเครื่องประดับเสื้อผงเสื้อผ้ากระโปรงกระเป๋าเป็นลายดอกไม้โดยเฉพาะลายดอกทานตะวันกับลายกุหลาบสีขาว นะคะ แล้วก็สัญลักษณ์รูปดาวศุกร์นะคะรวมไปถึงเลข 6 ด้วยนำโชคเรื่องความรักเนาะโอเค ประมาณนี้นะคะก็น่าจะครบแล้วเนาะการเงินการงานความรักรักสามเศร้าอ่ะประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนอวยพรให้ทุกท่านโชคดีร่ำร่ำรวยๆนะรวยแน่ๆเลยชาวมิถุนมีไพ่พระแม่โพธิ์ศพกับพระแม่ลักษมีแบบนี้สามารถขอพรกับพระแม่ลักษมีได้นะคะทั้งเรื่องความรักและเรื่องการเงินการทองนะคะ ท่านจะบันดาลประทานพรให้กับคุณนะพระแม่โพธิ์ศพด้วยเวลาที่คุณ ไปทำบุญไปอะไรอย่างนี้ เราจะมีการใส่บาตรใช่ไหมคะอุทิศอธิษฐานแผ่บุญกุศลไปยังพระแม่โพธิ์ศพด้วยคุณข้าวคุณน้ำเนาะพระแม่คงคาพระแม่โพธิ์ศพพระแม่พระธรณีได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ขอโชคขอลาภจากพระแม่ลักษมีได้ด้วยเช่นกัน รวมไปถึงเดินทางไปกราบไหว้สักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะคะ ตามวัดวาอารามที่เป็นองค์ใหญ่ๆนะคะ ก็สามารถที่จะขอพรได้เช่นเดียวกัน แต่ที่สำคัญอย่าลืมไปทำบุญก่อนเด้อเพราะว่าคุณมี การร้องขอหรือเสียงจากเจ้ากรรมนายเวรส่งมานะคะ ก็ทำบุญกรวดน้ำให้เขาสักหน่อย เพื่อเปิดทางสว่างให้กับชีวิตของเรานะคะโอเค ประมาณนี้เชื่อไม่เชื่อหรือทำตามไม่ทำตามก็ได้นะ มันฟังเพื่อความบันเทิงแล้วก็ฟังเป็นแนวทางกว้างๆนะคะ ไม่ได้บังคับว่าเราจะต้องทำตามนะ คะ ใครที่พอทำได้ไม่เหนือบ่ากว่าแรงก็ลองดูนะ บอกกล่าวกันไปห่วงใยกันไปเนาะ <laughs> โอเค คลิปนี้ประมาณเท่านี้นะคะ ตรงไม่ตรงอภัยด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ คลิปนี้ว่าลาไปก่อนเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ